สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ มาแกะกล่องกับเจ๊ฟ้าจ้ะ ช่องฟ้าสีสวยๆนะคะ ฟ้าสีสวยๆนะคะเนาะ โอ้หน้ากระบวมบวมพี่น้องจะเซจังใดอ้วนอุดมสมบูรณ์คักนะคะ ช่องนี้นะคะ นับชั่วโมงอยู่นะคะ ขาดทั้งชั่วโมง ขาดทั้ง ศัพท์นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อันค่อยๆเรื่อย ข้านไปคือเตาเนี่ยเราพี่น้องเนาะหอดย่ำใดก็คือย่ำนั่นล่ะค่ะ มานับชั่วโมงกับเจฟ้านะคะ ช่องฟ้าสีสวยค่ะมาแกะเบิ่งค่ะว่าเจฟ้า สั่งอีหยังนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวให้ดูนะคะ ที่มาที่ไปว่าเจฟ้าสั่งอีหยังมาล่ะ คอยมาเบิ่งกันว่านะคะ จะว่าให้ฟังว่าทำไมถึงสั่ง มานะคะ เป็นเพราะหยังนะคะ ของดีเขาก็ต้องมาบอกต่อแม่บอกค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาค่ะมาชมกับเจฟ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเจฟ้าแกะกล่องก่อนนะคะ แกะยังไงเอ่ย แกะยังไงเอ่ย ค่ะมาแกะกล่องกับเจฟ้าเนาะค่ะเนาะอ๋อนี่ไงค่ะ เป็นแป้งนะคะ แป้งออร่าริชนะคะ เจฟ้าสั่งแป้งนะคะ แป้งเจฟ้าเบิร์ดใส่เวลาสั่งอยู่กะนะคะ สะสมแต้มเพื่อสิได้นะคะ เพราะว่ากว่าจะได้นะคะ แป้งเนี่ยเจฟ้าใส่ได้นานเลยค่ะ แป้งเนี่ยนะคะเนาะ นะคะ ใส่ดีค่ะพี่น้องค่ะ กันน้ำกันเหือกันนะคะเอียงกันได้เบิดทุกอย่างนะคะ รอบนี้นะคะ นี่สั่งมาหากว่าเฉพาะแป้งนะคะจะแต่ก่อนเนี่ยเคยสั่ง299มันบ่ได้แล้วนะคะเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจก็เป็นแนวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะอยู่ที่350นะคะ รวมค่าส่งค่าหยังแล้ว399 บาท แถมลิปนะคะ แถมลิป1อันนะคะ แถมลิปนะคะเจ๊ฟ้าก็เลือกเอา ไม่รู้ว่าจะได้สีโดนใจไหม นะคะ คอยดูนะคะเนาะแกะเบิ่งก่อนนะคะ อันดับแรกแกะลิปซะก่อน แถมลิปนะคะ รวมแล้วก็399 บาทนะคะ ช่วงนี้นะคะเนาะเขาบอกว่าติดทนนาน ติดทนนานนะคะ มาเบิ่งกับเจ๊ฟ้านะคะ ปาดกล่องอันนี้เห็นบ่นะคะ หน้าตาเป็นจังใดนะคะ โอ้โห สีนี้เหรอ สีนี้เหรอ 01เขาบอกว่ามันติดทนนาน โอ้โห สีงามค่ะพี่น้องค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ มาดูแป้งนะคะ ที่นี่มาเบิ่งแป้งนะคะ เบิ่งแป้งเนาะค่ะเนาะ แป้งนี่ดาราก็ใส่ได้ค่ะแป้งดาราได้ค่ะนี่ <laughs> ที่ฟ้าใส่เพราะว่าใส่แล้วมันเนียนนะคะ เนียนแล้วก็ อยู่ทนนานนะคะบ่ต้องเติมบ่ต้องแต่งอหย่างหลายนะคะโป๊ะโป๊ะแป้งใส่ไปแล้วเจ๊ฟ้าเอาเบอร์02เพราะว่าเจ๊ฟ้าเป็นคนผิวสองสีบ่แม่นเจ๊ฟ้าบ่แม่นคนขาวเด้พี่น้องเจ๊ฟ้าคนผิวสีสองสีนะคะเจ๊ฟ้าก็เลยนี่ออร่าริชนะแถมลิปนะคะซื้อ1แถม1ช่วงนี้นะคะเนาะ กว่าจะสะสมได้นะคะ ขอเงินมา <laughs> ได้เงินมากอะหยอดกระปุกไว้นะคะหยอดกระปุกไว้ที่เล็กที่หน่อยก็ค่อยได้แป้งได้ <laughs> ไม่ธรรมดาความประหยัดความมัธยัสถ์นะคะเพราะว่าเขาสอนให้เราเป็นคนที่ประหยัด แต่ว่าความสวยความงามมันก็ประหยัดไปได้นะคะแต่ก็ต้องนะคะใช้นะคะเนาะ นี่พี่น้องขาโอ้โหพูดเห็นไหมเนี่ย โอ้โห กล้องนี้ก็พี่ลึกพี่หลำนะคะพี่น้องเนาะนะคะ เจฟ้าสร้างเบอร์02นะคะเพราะว่าหน้าเจฟ้าผิวถ้าเข้าไปแล้วเหมาะสมกับเบอร์02นะคะ ตัวเก่ามันใกล้จะเบิดละเหลือนิดนึงเจฟ้าใส่ได้เกือบ6เดือนคุณนะพี่น้องนะคะ สุดยอดอยู่ได้ค่ะแป้งยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้เป็นตลับเก่าของเจฟ้านะคะเนาะอันนี้ ใส่นะคะเจฟ้าใส่แบบว่าสุดยอดความประหยัดแหละนะคะเพราะว่ามีนะคะผู้เฒ่าเพิ่นสอนมาว่าเฮ็ดใส่เอียงก็แล้วแต่ใส่ให้มันปึ๊ดนะคะกินกับข้าวคือกันต้องกินให้เบิดนะคะกินบ่เบิดก็ใส่ตู้ไว้มื้อใหม่มาก็จังกินอีกก็ได้เพิ่นว่าถ้ามันบ่บูดนะคะคันซั้นก็บ่ฮั่งบ่มีบ่ร่ำบ่รวยได้บ่ได้เป็นเศรษฐีได้เพิ่นว่าเจ๊ฟ้าก็เฮ็ดตามเด้เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยยังใช้ได้อยู่เจ๊ฟ้าก็สิใส่ให้มันเบิดก่อนนะคะออร่าริชนะคะที่เจ๊ฟ้าใส่เจ๊ฟ้าก็สั่งมาใหม่นะคะอันนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะ เบอร์ 02 นะคะ ของเจ๊ฟ้าสั่งนะคะเนาะถ้าหากว่าผู้ใดนะคะ อยากจะสั่งกะไปสั่งเอาในเพจได้นะคะ มันจะมีอยู่นะคะ แป้งออร่าริชนะคะ มันก็จะมีหลายอย่างอยู่ค่ะ แต่ว่าเจ๊ฟ้ามากที่สุดก็คือ ครีมกันแดดเหลือครีมกันแดดรอบหน้าเจ๊ฟ้าจะได้สั่งครีมกันแดดเพราะว่าครีมกันแดดจะเบิดละครีมกันแดดนี่ใส่ละทาแป้งเนียนค่ะครีมกันแดดนี่นะคะรองพื้นกะซื้อใส่คือกัน แต่ว่าเจ๊ฟ้าบ่ค่อยได้ใส่รองพื้นเพราะบ่ได้ค่อยออกไปข้างนอก เจ๊ฟ้าบ่ค่อยใส่รองพื้นปานใด เจ๊ฟ้าว่านะคะมันหนักหนานะคะว่าเจ๊ฟ้าก็อยู่แต่ในบ้านก็เลยบ่ได้ใส่รองพื้นนะคะ อันนี้ก็คือนะคะวันมื้อนี้สั่งออร่าริชนะคะ มากับ ตอนนี้อยู่ในโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 นะคะเจ๊ฟ้าก็เลยเลือกเอาแถมลิปนะคะ มันก็มีแถมหลายอย่างนะคะเนาะนะก็เข้าไปเลือกไปเบิ่งเอาอยู่ในนะคะเพจของ ออร่าริชนะคะ แต่ว่าเจ๊ฟ้าชอบมากเลย ทาแล้วแห้งเหมือนเขาว่าจริงๆนะคะ ลิปนะคะ สีสวยมากนะคะ จะถูกจะแพงนะคะ ก็ขอแดงไว้ก่อนปากนะคะ ถ้าปากบ่เติมบ่แต่งนะคะ ปาก บ่สดบ่ใสนะคะ มันก็บ่มีชีวิตชีวานะคะเนาะชีวิตคนเฮานะคะมื้อนี้ก็คือมาแกะกล่องนะคะเจ๊ฟ้าสั่งของนะคะ เอามารีวิวให้กับเพื่อนๆเบิ่งนะคะ ช่องฟ้าสีสวยๆนับชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อขาดทั้งซับขาดทั้งชั่วโมงนะคะ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันที่เขามานะคะ ตุ่มมาโฮมให้กับเจ๊ฟ้าฟ้าสีสวยๆคลิปนี้เจ๊ฟ้าไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ